สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการ Business Line and Life นะคะ ดิฉันอังสุมานบุญนาผู้สื่อข่าวจาก Stock review ค่ะ วันนี้นะคะเราก็นำข่าวสารดีๆนะคะมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย เริ่มต้นนี้เรามาดูหุ้นเด็ดกันก่อนนะคะ หุ้นเด็ด 3M วันนี้แนะนำอีกครั้งนะคะสำหรับ CHG นะคะหรือโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ ด้านบริษัท Apple Well นะคะเขาแนะซื้อเก็งกำไรค่ะ และ Delta นะคะให้ไว้ที่2บาท80 สตางค์นะคะและ2บาท90 สตางค์แนวรับนะคะให้ไว้ที่2บาท60 สตางค์คัดล้อนะคะอย่าลืมนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะให้ไว้ที่2บาท50 สตางค์ค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ ASL นะคะก็ให้แนวรับไว้ที่2บาท50และ2บาท64 สตางค์ค่ะ แนวต้านนะให้ไว้ที่2บาท74 สตางค์และ2บาท90 สตางค์ค่ะ และข่าวแรกนะคะขอเริ่มต้นด้วยข่าวการบินกันแต่เช้าเลยนะคะมาดูทางด้าน FAA นะคะก็ปรับมาตรฐานการบินไทยนะระดับ Category 1 นะคะ โดยนายออมสินชีวพฤกษ์นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะก็ได้เปิดเผยนะคะว่านายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เดินทางไปประชุมร่วมกับสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือ Federal Aviation Administration นะคะหรือ FAA นะคะ และได้รายงานความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหานะคะทางด้านการบินค่ะ เพื่อปลดล็อกนะคะธงแดงจากองค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO นะคะซึ่งปัจจุบันนะคะสำนักงานการบินพลเรือนนะคะแห่งประเทศไทยหรือกพท.อยู่ระหว่างนะคะการ เริ่มขั้นตอนของการตรวจสอบการบินเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และภาพรวมของการหารือในครั้งนี้นะคะพบว่าทาง FAA เนี่ยพึงพอใจกับงานที่ก้าวหน้าต่อเนื่องนะคะเป็นผลให้การพิจารณาปรับขึ้นมาตรฐานการบินของไทย ซึ่งจากเดิมนะเขาลดเกณฑ์มาตรฐานอยู่ที่ Category 2 นะคะซึ่งต่ำกว่ามาตรฐาน ตอนนี้นะคะได้ปรับขึ้นเป็น Category 1 นะคะซึ่งอยู่ในมาตรฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทำให้สายการบินนะคะจากไทยสามารถกลับไปเปิดบินได้ตามปกติค่ะ ทั้งนี้นะคะทางกระทรวงนะคะก็ได้ส่งสัญญาณถึงการบินไทยโดยทันทีนะคะ เพื่อให้พิจารณาการวางแผนนะคะเริ่มทำการบินในเส้นทางสหรัฐเช่นเดิม ซึ่งคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ทางด้าน BA นะคะหรือบางกอกแอร์เวย์ก็สอบผ่านมาตรฐาน IATA เช่นกันค่ะ โดยนายพุทธิพงษ์นะคะปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ เปิดเผยว่าสายการบินบางกอกแอร์เวย์เนี่ยก็ผ่านการตรวจสอบและได้รับการต่อใบรับรองมาตรฐานความปลอดภัยในการปฏิบัติการบิน หรือ IATA Operation Safety Audit หรือ IOSA นะคะ จากสมาพันธ์ผู้ขนส่งการขนส่งทางอากาศ IATA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะมีผลตั้งแต่บัดนี้จนถึง 7 พฤศจิกายนปีหน้านะคะ มาดูทางด้าน AMC นะคะ เขาก็อนุมัติจัดตั้งบริษัทนี้นะคะขึ้นมาเพื่อจัดการบริหารนะคะ หนี้สินของธนาคารอิสลามแบงค์ค่ะ โดยนายกอบศักดิ์ภูตระกูลนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.นะคะก็เห็นชอบให้จัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ AMC ธนาคารอิสลามจำกัดเพื่อบริหารจัดการหนี้เสียนะคะหรือ NPF นะคะจากกลุ่มลูกค้าบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่ลูกค้าอิสลามรวมวงเงินกว่า 47,723 ล้านบาทหรือคิดเป็น 43.40% ของสินเชื่อรวมทั้งหมดนะคะรวมทั้งกระทรวงการคลังเนี่ยจะเพิ่มทุนให้เพิ่มเติมอีก 2,500 ล้านบาทเพื่อให้ธนาคารอิสลามนะคะสามารถเดินหน้าบริหารงานต่อไปได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นโดยไม่มีภาระต้องตั้งวงเงินสำรองหนี้สูญเป็นจำนวนมากอีกนะคะและเมื่อโอนหนี้ให้ AMC บริหารแล้วจะเหลือหนี้เสียเพียงกว่า 3,000 ล้านบาทเท่านั้นค่ะขณะที่ยอดสินเชื่อนะคะยังอยู่ที่ 45,000 ล้านบาทค่ะ
นั่น
มาดูทางด้าน A&A นะคะหรือ IRA and IFU นะคะเขาก็โชว์พอร์ตนะคะโตพันล้านเลยทีเดียวหลังจากรุกขยายสาขาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยนายคัตสึฮิโกะนะคะมาโดโนะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท IRA and IFU หรือ A&A นะคะก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากบริษัทเนี่ยได้เปิดให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะตั้งแต่ช่วงปลายปี 2558 เป็นต้นมาส่งผลให้ยอดสินเชื่อในปัจจุบันขึ้นไปอยู่ที่ระดับ 1,000 ล้านบาทนะคะอีกทั้งบริษัทเนี่ยยังมีการเพิ่มสาขาและบูธอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับการให้บริการลูกค้าจำนวน 61 แห่งทั่วประเทศนะคะและคาดว่าในไตรมาส 4 ของปีนี้นะคะจะทยอยเปิดสาขาและบูธรวมเพิ่มเติมอีก 14 แห่งให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ 75 แห่งทั่วประเทศโดยเน้นนะภูมิภาค หัวเมืองใหญ่ตามภูมิภาคต่างๆและตั้งเป้าขยายฐานลูกค้าเพิ่มเป็น
เอาผ้ามาเช็ดให้หน่อย
100,000 รายนะคะจากปัจจุบันนะคะ 60,000 รายภายใน 3 ปีฐานลูกค้าจะเพิ่มมากกว่า 500,000 รายค่ะและพอร์ตสินเชื่อของเขาจะโตไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านบาทค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวหายใจก่อน
หายใจเลยพี่ เช้าเราไปบินกันมาแล้ว
เอาไปบินอะไรสวัสดี
เราไปบิน
สวัสดีคุณผู้ชม ทำไมหายใจหายคอเถือกเถือกเถือก อ่านหุ้นอะไรคะเนี่ย
เมื่อเช้าเราไปบินพี่
ไอ้นี่คุณเอามานี่เจตนาอะไร
อ๋อข่าวไงพี่หนูก็
ข่าวนี้ได้ประโยชน์อะไร
ค่ะค่ะ เอาเลยค่ะ
เอาอะไรพี่ไม่เอาด้วย ก็ไอล่าเป็นบริษัทลูกอ่ะจะเอา
ไอล่าแอนไอฟูญี่ปุ่นเนาะ
แต่ว่าเท่าที่ดูข้อมูลนะ รู้ป่ะ จะมาระดมเงินแล้วมาปล่อยกู้ดอกเท่าไหร่รู้เปล่า
ไม่ทราบเลยพี่เอาเลยพี่
โอ้ยต้องรู้ด้วยสิคะ แม่มเนี่ยดอก 28% ต่อปี
โอ้โห
ไม่รวยชาตินี้จะไปชาติไหนอ่ะ ปล่อยกู้ไป 5,000 ล้านอ่ะ
มาคือมาจังเลยเนาะ
ดอก 28% ธุรกิจนี้คุณผู้ชม ถูกต้องตามกฎหมายด้วยไม่ใช่นอกระบบ
ใช่
เนี่ยไอล่าไอฟูที่คุณเอามาอ่านเนี่ย ดอกคิด 28% เอามาลูกค้าก็คือพวกที่มีรายได้
บานละ
10,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือนไปกู้สิ
กู้เลย
รวยเลย 28% ก็จะเอาเข้าตลาดหุ้นไทยนะฮะในปี 2560 ก็ในจุดนี้เองนะฮะสิ่งที่ดิฉันจะเอามาเล่าสู่ให้กับนักลงทุนฟัง ว่าเรื่องราวของการปล่อยกู้สินเชื่อ personal loan ในประเทศไทย
ค่ะ
ก็ยังมีดอกเบี้ยที่ดีมากๆเลยนะฮะก็เนี่ยไอร่าไอฟูก็เป็นทุนญี่ปุ่นนะผู้บริหารเป็นคนญี่ปุ่นร่วมมือกับทางด้านบริษัทไอร่านั่นเองนะคะส่วนบริษัทในประเทศไทยนะฮะที่มีการปล่อย personal loan ก็พวกบัตรเครดิตบัตรกรุงไทยอีออนเป็นต้นนะฮะ นั่นแหละที่เขาได้กินดอกมิน่า KTC ชนะเลิศเลยไม่ต้องรูดบัตรรูด
นานาอันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลย
เงินสด <laughs> ดอกที่ 28% แม่เจ้า แต่ก็ถามว่า ก็ได้ประโยชน์กับพวกที่เขาแบบไม่รู้จะไปกู้เงินกับใครหาเช้ากินข้ามก็ต้องยอมจ่ายดอกถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะ
ค่ะ
จะต้องเอาเงินไปใช้จ่ายเป็นต้นนะฮะแต่ตอนนี้เองนะในช่วงไตรมาสที่ 4 ก็ต้องติดตามไปได้อ่านข่าวมาเป้ารัฐบาลอ่ะ
อะไรนะคะพี่
ที่ปล่อยเงินอ่ะให้กับเกษตรกรไปใช้ฟรีเลย
อืมที่เขาช่วยเกษตรกร
รู้เรื่องใหม่ 30,000 กว่าล้านอ่ะ
ช่วยเกษตรกรใช่ละเห็นละเห็นละ
เขาอัดไป 6,000 ล้านเลย
ค่ะ
ถ้าใครเป็นเกษตรกรก็ได้เงินเข้ากระเป๋าไป 1,000 ถึง 1,500 บาทแต่โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีที่ดินมีอะไรเท่าไหร่ ก็คือเอาให้เขาเรียกว่า กำลังซื้อตอนนี้ประเทศไทยเราเองกำลังซื้อในต่างจังหวัดมันแผ่วอย่างมากเลยนะเพราะว่ารายได้ของเกษตรกรเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากว่าทำนาก็เป็นนาปีนาปรังได้บ้างเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเงินก็ขาดมือรัฐบาลเอามาแจกสัก 1,000 ถึง 1,500 บาทเดือนเนี้ย หรือทั้งปีก็เอาเงินพันรัฐบาลก็กะว่าไอ้เงิน 1,000 บาทหรือว่า 6,000 กว่าล้านเนี่ยมันจะหมุนสัก3รอบ 3 6 เท่าไหร่ คูณ
18พี่
ก็ 18,000 ล้านก็ได้ 6,000 ล้านมาหมุนหมุนหมุน
หมุนเข้าไป
เงินมันหมุนไปก็คือแหม่มมีเงิน 1,000 บาทไปซื้อของที่เซเว่นเซเว่นก็ไปต่อไปลงทุนการผลิตเนี่ยหมุนไปอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนั่นแหละที่รัฐบาลเขาอยากทำกำลังซื้อให้ได้ซึ่งแหมเราก็มองภาพไปมันจะได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ คนละพันน่ะเกษตรกรไทย
เขาก็ดีใจแล้วพี่ได้เท่านี้
ก็ ไอ้ดีใจก็รู้ แต่ว่า บัตเจ็ตที่ทำนี้มันเหมือนกับรัฐบาลที่เขาเรียกว่าสมัยก่อนประชานิยมแต่ว่าก็เป็นประชานิยมที่ประเทศไทยจำเป็นต้องใช้จริงๆ
ใช่ใช่
ต้องเอาเงินไปแจกให้กับทางด้านผู้ที่มีกำลังซื้อน้อยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ อ่ะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำมาหากินต่อคะคุณแหม่มนี่พี่มาเล่าสู่กันฟังว่า 28% ไอล่าไอฟู
ไอ้ละไอฟู
โอ้โหทำธุรกิจอะแต่ว่าถ้าสมมติเขาเบี้ยวเนี่ยมันก็แต่ถ้าจ่ายดอกสัก3 เดือนก็คุ้มแล้วเนาะเงินต้นดอกครบแล้วล่ะที่เหลือคือกำไรอะไรเงี้ยถ้าจ่าย
ใช่พี่ ใช่
28% ต่อปีนะฮะไม่ใช่ต่อเดือนนะฮะถ้าต่อเดือนก็โอ้โห กล้วยทอดเลย
พระเจ้าช่วย
นั่นแหละอันนี้ต่อปี 28% ต่อปีก็ถ้าหารถ้าต้องจ่ายต่อเดือนหาร 18 ก็ตกแล้ว ปีหนึ่งมี 12 เดือนนะฮะ12 เดือน2คูณ24 ก็ตกดอกเบี้ยเดือนละ 3% น่ะประมาณนั้นนะฮะเฉลี่ยให้ <laughs> มีเรื่องอะไรอีกคะเดี๋ยวจะได้ตอบพี่อ๋องเลย
มีเรื่องของ TTA นะคะเขาก็ตั้งบริษัทร่วมทุนนะคะเป็น TTA Suez นะเพื่อทำธุรกิจน้ำดื่มและให้บริการบำบัดน้ำเสียค่ะ
ฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริษัทโทริเซนไทยนะคะเอเจนซี่จำกัดมหาชนหรือ
อืม
TTA นะคะก็ได้ระบุว่าบริษัทเนี่ยได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุนนะคะโดยเขาถือหุ้น 51% นะคะภายใต้ชื่อบริษัท TTA Suez จำกัดนะคะในประเทศไทยเพื่อดำเนินธุรกิจนะคะน้ำดื่มและให้บริการบำบัดน้ำเสียโดยเป็นการร่วมทุนระหว่าง
อืม
Suez Environment Southeast Asia Limited นะคะซึ่งจะถือหุ้นในบริษัทดังกล่าว 49% สำหรับ
อืม อ้าว
TTA Suez นะมี
อืม
ทุนจดทะเบียนชำระแล้ว 2 ล้านบาทคิดเป็นมูลค่าเงินลงทุนนะคะ1ล้านบาทซึ่งมาจากเงินทุนหมุนเวียนนะคะ
อืม ค่ะ
โดยการเข้าลงทุนครั้งนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มโอกาสในการลงทุน เพื่อเพิ่มความยั่งยืนนะคะในธุรกิจน้ำดื่มและให้บริการบำบัดน้ำเสียทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะพี่มอน
แล้ว TTA ได้ประโยชน์อะไร
TTA ก็ได้ประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยไงก็ไปลงทุน
อะไรพูดมาดิพูดมาดิพี่ถือหุ้นอยู่
ทั้งภาครัฐและเอกชนเขาจะได้งานอย่างนี้เพิ่มเพื่อเสริมธุรกิจเขาให้มั่นคงและยั่งยืนไง
ชัวร์ป่ะ
น่าจะชัวร์นะ
เพราะว่า TTA มันทำเรือนะแล้วมันจะไปขายน้ำเหรอ
พี่เดี๋ยวลองดู
เหรอ ได้ประโยชน์จริงนะ
ให้โอกาสเขาหน่อย
ตอนนี้9 บาทนะ
จ้ะ
ติดอยู่10 บาทนะ
<laughs>
TTA นะคะคุณผู้ชมก็ไปทำมาหากินเยอะแยะไปขายขนมขายอะไรไม่รู้พี่เห็น
ค่ะ โดนัทก็เอานะ
ช่วงที่แล้ว ทำเรือคงลำบากเพราะว่าเขาเรียกค่าระหว่างเรือนะคะอย่าพูดผิดนะเดี๋ยวโดนว่าอีกค่าระหว่างเรือหรือว่าไม่ใช่ระหว่าง
ระวางระวาง
ระวาง วางว่าแหวนสระอางของงูสามเล่น
<laughs> ระวาง
<laughs> มีคน <laughs> นั้นมา พี่มดอ่านดัชนีค่าระหว่างเรือนะคะหรือว่า BDI นั่นเองนะคะก็จะขยับขึ้นต่อในช่วงเดือนตุลาคมคือเดือนหน้านั่นเองนะ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูกาล restocking นะคะของประเทศจีนเนื่องจากปริมาณสต็อกสินค้าเหล็กของจีนเขาบอกว่ายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยราว 5% นะคะก็จะอัดเหล็กเข้าไปสต็อกเพิ่มขึ้นก็ทำให้ค่าขนส่งเองนะคะ ก็ปรับตัวดีขึ้นได้นะคะรวมทั้งในช่วงนี้เองก็ถือว่าเป็นช่วง high season ช่วงฤดูหนาวนะคะจะมีการขนส่งทางด้านธุรกิจถ่านหิน เพื่อส่งออกเข้าในช่วงฤดูหนาวนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เลยทำให้ค่าขนส่งก็เพิ่มขึ้นนะคะทำให้บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนะคะก็ระบุในบทวิเคราะห์ด้วยนะต้องเคลียร์เลยนะอย่ามาพูดซีซัวข่าวนะฮะ
ค่ะ ค่ะต้องมีที่มาที่ไปเนาะ
มีที่มาที่ไปจากบริษัทหลักทรัพย์กิมเองเริ่มให้ข้อมูลแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าให้เก็งกำไรหุ้น TTA ในราคาเหมาะสม 12.60 บาท
โอเค
โดยคาดว่าหุ้นกลุ่มเรือนะฮะเทกองจะมีผลบวกจากการไต่ระดับของดัชนีค่าระหว่างเรือหรือเว็บ BDI อีก30ประมาณเกือบพันจุดแล้วแหละเขาว่านะก็จะทำสถิติสูงสุดในรอบอีกครั้งหนึ่งปีนี้แหละหลังจากที่ตกต่ำมานานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้ TTA ก็ได้รับความสนใจนะกลุ่มเรือก็มี PSL นะฮะ RCL TTA เป็นต้นนะฮะนั่นก็เป็นข้อมูลว่าราคาหุ้นของกลุ่มนี้เมื่อต้นสัปดาห์นะฮะเมื่อวันจันทร์อังคารก็ได้มีการขยับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะส่วน
ค่ะ ค่ะ
ฐานะการเงินของ TTA นะฮะก็ต้องมาดูนะฮะว่า เงินสดเงินลงทุนระยะสั้นทั้งสิ้นใน quarter 259เนี่ยที่เอาไปทำอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีอยู่ประมาณ 1.2 หมื่นล้านบาทอู้มีเงินเยอะเลยเหรอ TTA มีเงินเยอะมากเลย
เงินเยอะ
มีหน้าไปลงทุนนั่นลงทุนนี้นะคุณผู้ชมโหมีเงินถึง
ค่ะ
12,000 ล้านบาทนะ
แบ่งๆกันบ้างเนาะ
โอ้ทำให้มูลค่าเทียบจากเงินสดที่ถือครองเนี่ยเท่ากับมูลค่าราคาหุ้นอยู่ที่ 6.59 บาท
ค่ะ
นี่ไม่ต้องรวมธุรกิจแค่เงินอ่ะแค่เงินสดที่มีอยู่ในบริษัทอ่ะมูลค่าหุ้นมันตั้ง6บาทแล้วอ่ะ นั่นก็คือ TTA
คุณกึ้งคุณกึ้ง
ไม่เชียร์เลยค่ะไม่เชียร์เลยเอาข้อมูลมาจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กิมเองนะไม่ได้พูดซีซัวนะคะเพราะว่าตอนนี้เองทางด้านกลต.ก็ระบุห้ามมาพูดอะไรเป็นแหล่งข่าวเป็น insider เด็ดขาด
<laughs> ค่ะ ค่ะ อย่าลอยอย่าลอย
อย่าลอยต้องมีที่มาที่ไปนะดิฉันแจ้งแล้วนะกิมเองแล้วก็ดีนะดิฉันเห็นด้วยกับเรื่องราวของกลต.นะคะที่ระบุว่าข้อมูลต้องให้ได้เท่ากันแต่ใครจะหยิบข้อมูลไปใช้แล้ววิเคราะห์แล้วทำประโยชน์ได้หรือเปล่านะคะในจุดนี้เองก็จะเป็นเขาเรียกว่าความเท่าเทียมกันไงคะคุณผู้ชมไม่ใช่นักวิเคราะห์ไปได้อะไรไปคุยกับผู้บริหารแล้วมาพูดว่าโอ๊ยผมเพิ่งคุยกับผู้บริหารมาแล้วได้เรื่องนี้เรื่องซื้อหุ้นตัวนี้นะเอาแล้วคุณรู้ก่อนแล้วกลุ่มใครได้ก่อนเนาะคุณผู้ชมดิฉันก็เห็นด้วยกับกลต.นะเพราะว่าข้อมูลมันได้เสมอกันเป๊ะแต่ประสบการณ์วิชาการแล้วก็เรื่องความรู้ว่าใครจะเอาไอ้สิ่งที่เขาเผยแพร่เป็น
อย่าลอย ค่ะ ไม่ใช่
Public เนี่ย
ค่ะ
มาวิเคราะห์เจาะลึกไปตามต่ออะไรอย่างเงี้ยดิฉันว่าดีกว่าเนาะดีกว่ามาใช้แรงเขาอะไรเงี้ย เพราะว่าเนี่ยฟังหลายครั้งแล้วนะคุณผู้ชมเวลาเขาพูดเนี่ยไปคุยกับผู้บริหารมาแล้วมาเล่าให้เราฟังแล้วก่อนที่เล่าให้เราฟังอีก10วันล่ะ
แหล่งข่าวว่านะ
ราคาหุ้นไปอยู่ตรงไหนล่ะ
ใช่
มันไม่เท่ากันถูกไหม แต่ถ้าพูดถึงว่าเผยแพร่ในตลาดหลักทรัพย์เผยแพร่ใน
อืม
ข้อมูลกลต.เสร็จแล้วก็ทุกคนก็ไปหยิบมา แล้วไปหาข้อมูลต่อ
อืม
อะไรเงี้ยดิฉันถือว่าดีนะ
ดีกว่าพี่ดีกว่า
ได้มาตรฐานดีนะ
ใช่เขาน่าจะเร็วกว่านี้หน่อยเนาะแบบ
อะไรพรบ
น่าจะใช่พี่
โอ้โหเดี๋ยว
เขา
เขาบอกเดี๋ยวนะคะหาข่าวอ่านยากนะจะบอกให้
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
อาชีพนักข่าวก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยต้องไปมีความรู้เยอะๆว่าข้อมูลของกลต.มาปั้งเราต้องไปหาข้อมูลอะไรมาปึ้งต่ออะไรเงี้ย
ค่ะ มาเสริมต่อ
มันก็จะได้ประโยชน์กับคนที่รับข่าวสารถูกต้องไหม
ค่ะพี่ถูกต้องพี่
โอ้เนาะ อ่ะจบเรื่อง TTA จากกิมเองค่ะ 12.60 บาทตอนนี้ยังเท่าเดิมอยู่
ค่ะ
อ่ะมีอะไรอีกไหมคะคุณแหม่มอย่าพูดนะอย่าพูดนะเดี๋ยวพี่ซัดให้
มีซิปโก้ค่ะ มีซิปโก้
อ๋อซิปโก้มีเรื่องอะไรคะ
รับงานใหม่2งานนะคะมูลค่ากว่า150ล้านบาทเลยนะคะ
ค่ะ
โดยนายณรงค์นะคะทัศนิพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซิปโก้จำกัดมหาชนนะคะหรือซิปโก้ระบุว่าเขานะคะได้งานใหม่2โครงการนะคะเป็นเงินจำนวน152ล้าน7แสนบาท
ค่ะ ค่ะ
จากโครงการที่1นะคะโครงการคราฟนะคะเพลินจิตซอยในเลิศเขตปทุมวันลักษณะของงานนะคะเป็นกำแพงนะคะกันดินระบบ
ซอยนั้นเลิศเก็บปทุมวัน
diaphragm wall และเสาเข็มเจาะแบบเหลี่ยมนะคะ
ค่ะ
ขอบเขตของสัญญาเนี่ยไม่รวมค่าวัสดุคอนกรีตนะคะและเหล็กเส้น เขาได้งานของบริษัทปัญจพล Property ค่ะซึ่งจะให้ทำโครงการของโครงการคราฟนะคะอยู่ตรงถนนวิทยุนะพี่ม่อน และโครงการที่2นะคะเป็นโครงการอุโมงค์ระบายน้ำจากบึงหนองบอนนะคะสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ เฮ้ยเขาหน้าพี่แหม่มเว้ย
เขตประเวศเขตบางนานะคะลักษณะของงานก็เป็นเสาเข็มเจาะเช่นกันนะคะกำแพงกั้นดินระบบ
<laughs> ค่ะ
diaphragm wall และเสาเข็มดินซีเมนต์นะคะขอบเขตของสัญญาไม่รวมค่าวัสดุคอนกรีตนะคะและเหล็กเส้นผู้ว่าจ้างของเขานะคะเป็นซิโนไทยเอนจิเนียริ่งคอนสตรักชั่นนะคะหรือสเต็กเริ่มงานกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
แล้วซิปโก้เป็นไงราคาหุ้นนะ
หุ้นตอนนี้ก็น่าจะ
โอ้แต่ว่าคุณณรงค์ทัศนนิพันธ์นะฮะเจ้าของแหละแล้วแกก็เป็น MD ด้วยแกก็บอกว่าตอนนี้เองแกรอประมูลงาน50โครงการแม่เจ้าบลาจ้ะมูลค่าโครงการ 3,600 ล้านบาท ปาดโอ้โหแล้วก็เขาบอกว่าจะทยอยรับรู้ผลการประมูลในช่วงครึ่งหลังเนี่ยทยอยไปเรื่อยๆกับเอกชน
ทยอยรับรู้ไปเนาะ
แล้วบริษัทก็มั่นใจว่ารับงานไม่ต่ำกว่า 30% นะฮะแล้วก็มูลค่างานที่ประมูลสิ้นปีนี้ backlog ก็ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็บริษัทจะซื้อเครื่องมาทำรองรับธุรกิจไปอีกเรื่อยๆนะคะแล้วส่วนทางด้านงานประมูลงานฐานรากที่เขาเอาไปทำฐานรากซึ่งยากมากเลยเวลาทำตึกนะฮะโครงการนี้เขาจะทำรถไฟฟ้าทุกสาย
ค่ะ โอ้โห
โอ้
งานเลิศ
ซึ่งปกติแล้ว <laughs> งานค่าแรงฐานรากจะอยู่ประมาณ 2,000 ล้านบาทต่อ1สาย โอ้โหกี่สายนี่ประเทศไทยอ่ะนั่นก็ตอน1สาย 1,000 บาทนะฮะ 1,000 ล้านบาท
1,000 ล้านพี่1,000 ล้าน
ลืมล้านไปนะฮะผิดมากเลย 1,000 ล้านบาทต่อ1สายโอ้โหแล้วก็บอกว่านี่จะปรับตัวดีขึ้นธุรกิจหลังจากเขาเงียบเหงาเศร้าซึมมานานหลายปีแล้วนะสำหรับซิปโก้และไตรมาสที่3เนี่ยจะสิ้นไตรมาสนี้
ค่ะ
ทางด้านคุณณรงค์แกก็แจ้งว่าจะมีรายได้เข้ามากว่า500ล้านบาทและไตรมาสที่4อีก500ล้านบาทก็จะมีรายได้ตามเป้าหมายในปี2559 2,000 ล้านบาทเลย
เลิศนะพี่
โดย ตึ๊ดทยอยรับรู้รายได้ในปีต่อไปต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
อ่ะส่วนอัตรากำไรสุทธิก็ต้องเมนเทนให้ได้ปีนี้ให้ได้ 10% โอ้โห หลังจากที่ของเขาค่อนข้างที่จะมีการบริหารจัดการ ต้นทุนได้ค่อนข้างดีนะฮะไปดูสิคะซิปโก้โอ้โหทุกสายเลยเหรอ ชนะเลิศเลยนะเนี่ย
ชนะเลิศ
ราคาหุ้นโอ้กลับมาที่เดิมเคยขึ้นเป็น 12.50 บาท ยืนอยู่ที่ 9.95 บาทแล้วก็จ่ายปันผล 11 ตังค์ไปเมื่อเดือนสิงหาคม ก็เป็นหุ้นที่มีการจ่ายเงินผลยิวที่ระดับ
ค่ะ
2.53% ที่ current ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
PE 18 เท่า
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวแข็งใช่ไหมตัวแข็งใช่ไหม
ตัวนี้ อ๋อไพลอนยิวของเขาดีกว่า 5% นะ earning 21 ตังค์ อ่ะ พอแล้วนะไปเล่นหุ้นกันดีกว่า จบข่าวก่อนนะคุณแหม่มพอแล้วนะคุณมีอะไรอีกเพิ่มอีกไหม
ค่ะ ค่ะไม่มีละค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะ
ทำไมอ่ะพี่เห็นอยู่
พี่เอาต่อไหมล่ะได้หนูกลัวพี่จะถามพี่อ๋องไง
คลังรีดภาษีพอแล้วพอแล้ว เรื่องรีดภาษีพอแล้วพอแล้ว
ค่ะเขาจะเก็บภาษี Google Facebook นะพี่
ว้าย Google Facebook Instagram ด้วยขายของผ่าน
เนี่ยจะเก็บนี่นะพี่เพราะว่าอินโดเขาเก็บภาษีนะ
ตาย อ๋อโอเคโอเค
อ่า
โอ้อะเพราะว่าธุรกิจออนไลน์ตอนนี้ก็มูลค่าเยอะแล้ว
ใช่ค่ะพี่จะได้เข้าเราไง
ได้นะ ค่ะแล้วคุณลาคุณผู้ชมช่วงนี้ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะติดตามชมพี่มอนต่อนะคะในช่วงถามตอบหุ้นกับอ๋องเอกภาวินจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ พักสักครู่ค่ะ